ครับเดี๋ยวจะเจาะดูนะครับ นะครับ ไม่มีใครจับกล้องให้ <laughs> นะครับก็วางประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่คือสว่านเดลตันนะครับเจาะเป็นรูเลยนะครับ ใช้ดอกสิบหกมิลนะครับเจาะ อันนี้จะเจาะสองรูนะครับ อืมเพราะไอ้ส่วนที่ขาดนี้มีอยู่สองรูนะครับที่ต้องเจาะเพิ่ม เดี๋ยวเจาะเดี๋ยวเจาะให้ดูอีกรูหนึ่งนะครับ ใช้เจาะท่อ พี ซี หรือ เจาะอลูมิเนียมหรือเหล็กก็ได้นะครับอดอกหัวซอชุดนี้นะครับ นะครับ นะครับดอก ใช้ดอกขนาดนะครับ สิบหกมิลนะครับ สว่านเดลตันนะครับสว่านไร้สายนะครับ เจาะง่ายนะครับ สว่านนี้ คุณภาพดีมากนะครับ เดี๋ยว เจาะเสร็จแล้วก็จะไปเอานะครับ วาล์วเปอร์เมดมาใส่นะครับ อันนี้คือสายน้ำพุ่งที่ใช้แล้วแล้วเก็บไว้แล้วก็เพื่อมาใช้งานต่อนะครับ เคยใช้งานแล้ว สายน้ำหยดนะครับไม่ใช่สายน้ำพุ่งครับพูดผิด เคยใช้แล้วแล้วเก็บไว้เพื่อใช้งานต่อนะครับ ม้วนไว้ในร่มแบบนั้นนะครับ บางท่านก็จะม้วน ใส่ล้อม้วนไว้ก็จะดีนะครับแต่ผมไม่ได้ทำล้อม้วนก็ ม้วนม้วนม้วนแบบที่เราม้วนสายไฟแล้วก็ม้วนเหมือนม้วนแบบที่เราม้วนเชือกนะครับเก็บไว้เพื่อการใช้งานครั้งต่อไปนะครับ